สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องไทยสารคามพาเพลินกับผมแอดมินโต้งธนพัฒน์นะครับ หลังจากที่รีโนเวทบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีเวลามาทำคลิปนะครับ ที่คิดถึงก็คือต้าวหยองพ่อเอ๊ะ ต้องออกตัวนะครับกับ เอฟ ซี ก่อนว่าที่หายไปนะครับ ก็เพราะว่าติดรีโนเวทบ้านนี่แหละครับ สำหรับในช่วงที่รีโนเวทบ้านก็ยังแอบส่องนะครับ ส่องความเคลื่อนไหวของต้าวหยองอยู่เป็นประจำ และแอบไปเห็นนะครับ ต้าวหยองโชว์ลีลาลูกหนังแหมถูกใจแอดมินมากนะครับ
พี่มูย่อง
เพราะว่า
คนว่าพี่มูย่อง
เนื่องจากว่าแอดมินก็เป็นคนชอบเล่นฟุตบอลเหมือนกัน
Okay.
ที่แอดมินนะครับสังเกตต้าวหยองจะเป็นคนที่เล่นกีฬาเก่งนะครับ ตะกร้อนะครับวอลเลย์บอลฟุตบอลนะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านกีฬานะครับ ถ้าต้าวหยองเปลี่ยนจากการเป็นพระเอกหมอรำจากแดนเซอร์ ถ้าไปเอาดีทางด้านกีฬา ผมว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ต้าวหยองอาจจะเด่นอาจจะดัง
ครับสวัสดีครับ
ได้อีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกัน เอฟ ซี ว่าอย่างไรนะครับ หากต้าวหยองเปลี่ยนไปเอาดีทางด้านกีฬาจริงๆแล้วนะครับ บรรดา เอฟ ซี จะติดตามหรือเปล่านะครับจะไปให้กำลังใจต้าวหยองหรือไม่
พี่มูย่อง คนว่า พี่มูย่อง
แต่ผมเชื่อว่ายังไงยังไงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็คงให้กำลังใจแม้ว่าต้าวหยองจะทำอะไรนะครับ ในเรื่องของกีฬานะครับ แอดมินก็ไม่ยอมแพ้ต้าวหยองเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสนะครับ อยากจะทดลองฝีมือ
ลงเม็ดแล้วนะคะพี่ๆค่ะ
กับต้าวหยองเหมือนกันทั้งเซปักตะกร้อนะครับ ทั้งฟุตบอล
เดี๋ยวหนูจะพาน้องไปเข้าร่มแล้ว
แอดมินก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็สมัยก่อนรุ่นเดียวกับต้าวหยองนี่อื้อหือนะครับ
อ่าน
แชมป์จังหวัดเหมือนกันนะครับ
มาบักลาเก็บลูกมา
ไม่อยากจะคุยโม้นะครับแหม
บ๊ายบายครับแค่นี้นะครับให้ดูแค่นี้เดี๋ยว
แอดมินนี่
ถ้ามีโอกาสสิมาเตะเบิ่งไหมครับผม
ไปเตะมาแล้วนะครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดเหมือนกันนะครับ ในกีฬาไทยคัพนะครับ แหมแชมป์ด้วยนะครับ แชมป์จังหวัด อ่ะนี่แหละนะครับ ก็อยากลองเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสจะเจอฝีมือนะครับ อยากปะทะฝีมือกับต้าวหยอง อย่างน้อยๆนะครับช่วงนี้นะครับในช่วงของโควิดนะครับ ต้าวหยองยังหาเวลาไปออกกำลังกายนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราร่างกายแข็งแรงเพื่อที่จะต่อสู้กับโรคภัย ฝากแฟนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับ ติดตามช่องไทสารคามพาเพลินนะครับ กด Subscribe กดไลค์เยอะๆนะครับกดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับ
พี่หมูย่อง คนบ้า พี่หมูย่อง
แอดมินและต้าวหยองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ และอย่าลืมนะครับ ไปออกกำลังกายเพื่อที่จะรักษาสุขภาพในช่วงโควิดกันด้วยนะครับ